ที่พี่แท็กโคตรหัวร้อน คือคลิปก๊อป ที่โคตรจะหัวร้อนต้อนรับผู้เล่นใหม่ก๊อปอิด EP ที่ 6 หัวร้อนจริงๆ ดูขึ้นตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว แต่โฆษณา Legend เอ้ย League of Legends ไม่ได้เล่นนาน ดูดูดู
นี่
โอ้ย
โอ้ยลงรูทำไม
นั่นไงล่ะ
นี่
โอ
นั่นไงล้ะ
ย่
ที่ทำให้เขาหัวร้อนและก็
โถ
คลิปหนึ่ง
ย
กับแท็กเกอร์486มินิ โวคริสมาส เดี๋ยวผมพาให้ดู ตอนที่มาอยู่ด่านลูกอมด่านหนึ่ง
เวลอันนี้เราเล่นไปแล้วก่อสร้างเลเวล50หรือว่าเราจะลองอุดหนุนฝรั่งดูบ้างนะครับไหนดูซิดีเด่นตอนนี้เป็นยังไงบ้าง snowball ใส่เราหรือมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วเลือดเราก็ลดด้วยดิอ่ะ ออกมาตรงนี้เสร็จปุ๊บมาตรงนี้เสร็จปุ๊บกระโดดขึ้นไปตรงนู้นแล้วก็ขึ้นไปตรงนู้น
แป๊บนะทุกคน
ง่ายง่ายจริงหรือเปล่าไม่รู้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 มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว อันนี้ก็ไม่เลวร้ายครับที่ผ่านมาเลวร้ายกว่านี้อีกด่านอะไรที่เกลียดที่สุดคำตอบครับด่านหิมะนะครับเลวร้ายที่สุดนะครับบอกเลย
อาจจะแล้วทุกคน
เพราะมันลื่น แล้วนอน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 
อยู่เวลา
การฝรั่งชัดๆเลยเนี่ยป้าพ่ายไปเลยนะครับผมไม่รู้ผมไม่รู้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 
ที่ 8.13 เขาทำให้เริ่มมีเสีย
โอ้ย Facebook ผมเองไม่ต้องถาม Facebook ผมเองครับไม่ใช่ Facebook คุณนะเอ้ยข้างหน้าข้างบนนั่นตัวอะไรอะมินเนี่ยนเหรอ
งหัวร้อน
จริงดิ เอ้ยด่านสุดท้ายแล้วจริงหรือเปล่าจะทักทำไมเนี้ยโอ้ย นี่ครับโอเคไปต่อครับอ่ะขวาขวาขวานิดนึงขวานิดนึงอ่ะซ้าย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 นิดนึงซ้ายเอาขวานิดนึง ไปเลยแล้วกัน แล้วปลายทางมันตั้งกว้างแล้วมันจะไปยังไงใช่ไหมล่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาไม่เอาไม่อุ้ยเกือบมือลั่นโยนทิ้งไปเลยลูกอมรสขยะเปียกเนี่ย
8.242 เขาทำให้หัวเยอะเริ่ม หัว ร้อน <laughs>
ไม่ผมไม่เคยกินหรอกนะขยะเปียกแค่เปียกเปื่อยเฉย คนบ้าเลยกินขยะเปียก อ่ะเพื่อความไม่โอ้ยโอ้ยโดนป้าบเขาให้โอเคครับมันปาดแรงจริงๆนะครับไอ้เจ้านี่
เขาทำเลิกได้หัว
เราเล็งปึ๊กแล้วเราซิ่งไปเลยไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจไม่อยากปาดดิตูดมึกดิลูกอมบ้าดิปาดมากินเลีย หมดเลยจะได้ไม่ต้องแบบให้เราปาดอีกต่อไปแล้วนี่ไปวิ่งกันแบบ slow life อย่าปาด
เวลาที่
ลูกอมบ้าดิ
9.26 เขาเริ่มหัวร้อน แบบเสียง เหมือนผมเนี่ย เหมือนพี่นนท์ด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่นนท์ใช้สยามอ่ะ
เอาซิ่งครับ
เกม
ด่านเนี้ยมันจะต้องใช้ความเร็วจริงๆหยุดมาขวานิดนึงไปซ้ายนิดนึง
เวลาที่ 9.45 เริ่มหัวร้อนเยอะขึ้น
ทำไมถึงทำกับฉันได้ต้องรอ cooldown 7 วินาทีนะครับรอไปครับ3 2 1ตุ้งออกซิ่งเย เจ เจเย เฮ้ยไอ้นี่นี่ยังจะเสยตูดเลยอีกดูมันจะถึงปลายทางแล้วมันยังเสย
แล้วเริ่ม
เสยตูดอีก
ขยับหูฟังแล้วก็โดนไมค์
ขอบคุณมากคริสต์มาสพาหัวร้อน พัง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 ชีวิตเนี่ยพังพังพังหมดละชีวิตตอนนี้ โอเคครับยังไม่พังครับหูฟังมันพับได้เลย เอาใหม่ครับ รอบที่1,800,000ครับยิงป้างไปซิ่งเลยครับมันไป ยิงยายขวานิดนึงขวานิดนึง ได้เฮ้ย เฮ้ยพอแล้ว
เวลา 10.35 กับ 34 เขาเริ่ม very good สำหรับแค่นี้บ๊ายบายครับมาแนะนำแค่นี้เอง